นะครับโอ้โหนะครับไว้ใส่ออกงานได้เลยนะครับ ชุดสวยเหมือนถ้าเป็นนะครับการ์ตูนก็นะครับ เจ้าหญิงดิสนีย์ สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับ ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรานะครับจะนะครับมาแต่งตัวให้กับคุณยายบัวลอยนะครับ วันนี้นะครับคุณยายบัวลอยนะครับ ได้ชุดนะครับสวยๆนะครับ จากนะครับคุณแม่รุ่งทิวานะครับ สั่งตัดพิเศษให้กับคุณยายบัวลอยเลยนะครับ มาวันนี้นะครับ เราจะแต่งตัวสวยๆให้กับคุณยายนะครับ เดี๋ยวจะให้นะครับ พ่อควานนะครับ ใส่นะครับให้กับคุณยายบัวลอยนะครับ ก็มีนะครับตั้งแต่นะครับผ้าคลุมหัวนะครับ ผ้าคลุมหลังนะครับ แล้วก็นะครับ ผ้านะครับ มุมข้อเท้าเนาะนะครับ นะครับ เป็นนะครับชุดสวยๆนะครับที่นะครับ คุณแม่นะครับรุ่งทิวานะครับ แฟนคลับคุณยายเนาะนะครับ ก็นะครับสั่งตัดนะครับ พิเศษให้กับคุณยายเลยนะครับ ไว้ให้คุณยายนะครับ ใช้นะครับออกงานราชการ <laughs> นะครับ ก็นะครับเผื่อนะครับ สถานการณ์ดีขึ้นเนาะนะครับ มีนะครับงานนะครับรวมกลุ่มนะครับ งานต่างๆนะครับ คุณยายจะได้มีชุดนะครับ สวยๆนะครับ ใส่นะครับ เหมือนกับเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับรุ่งทิวานะครับมากๆเลยเนาะนะครับ ที่นะครับมอบนะครับชุดสวยๆให้กับคุณยายบัวลอยของเรานะครับ โอ้นี่ไงครับมาแล้วนะครับ ผ้าสีเหลืองเนาะนะครับ ประดับไปด้วยนะครับ แถบสีแดงนะครับ มีลูกไม้นะครับ สีทองด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวเลยนะครับ ตัดกับสีผิวคุณยายเนาะนะครับ สีดำนะครับ ส่วนคุณยายของเราเจ้าของชุดก็นะครับ สบายๆครับ ยืนกินอ้อยไปด้วยนะครับ พ่อควานก็นะครับ แต่งนะครับตัวให้กับคุณยายเนาะนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการลองชุดไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่านะครับ สวยงามนะครับ เหมาะกับคุณยายนะครับ หรือเปล่าเนาะนะครับ จริงๆก็นะครับ ได้เคยใส่ออกงานนะครับ แล้วครั้งหนึ่งเนาะนะครับ เป็นงานนะครับร่วมกันนะครับ หาคะแนนนะครับ เพื่อสร้างอุโบสถนะครับ ให้กับวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ เมื่อนะครับรายวันที่ผ่านมาเนาะนะครับ แต่นะครับ การใส่ครั้งแรกนั้นนะครับ อาจจะยังนะครับไม่เป็นทางการเนาะนะครับ อันนี้ก็นะครับถือว่านะครับจะนะครับใส่นะครับเพื่อนะครับถ่ายทอดนะครับเป็นคลิปออกมานะครับ ให้นะครับแฟนๆนะครับได้เห็นด้วยนะครับ แบบนะครับชัดๆเนาะนะครับ อันนี้นะครับที่ใส่เป็นชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ เป็นผ้าคลุมหลังเนาะนะครับ ตามมาด้วยนะครับ ผ้าคลุมหัวนะครับก็นะครับแต่งคนเดียวก็อาจจะใช้เวลาไปนิดนึงเนาะนะครับ แต่ว่าสำหรับคุณยายบัวลอยนะครับ ก็ค่อนข้างสบายทีเดียวเลยเนาะนะครับ คุณยายของเรานะครับ ก็นะครับไม่ดื้อไม่ซนนะครับ ไม่งอแงนะครับพ่อควานนะครับ ก็นะครับแต่งคนเดียวได้นะครับ แต่ก็นะครับจะนะครับใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้าของชุดของเราก็นะครับ กินอ้อยนะครับ แบบใจเย็นๆนะครับ นะครับผ้าคลุมหลังนะครับได้เป็นที่เรียบร้อย นะครับก็รู้สึกว่าสีเหลืองนี้นะครับ เหมือนนะครับเพื่อนๆนะครับสมาชิกช้างหลายๆเชือกนะครับยังนะครับไม่มีเนาะนะครับส่วนมากก็จะเป็นสีแดงทองแต่คุณยายบัวลอยของเรานะครับก็ได้นะครับ สีหลักนะครับเป็นสีเหลืองนะครับประดับด้วยแถบสีแดงนะครับ แล้วก็นะครับมีสีทองเข้ามาแจมด้วยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวใส่ให้ครบชุดก่อนแล้วก็นะครับค่อยจัดระเบียบดูแล้วก็นะครับจะรู้ว่านะครับสวยงามนะครับเหมาะกับคุณยายนะครับมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็นะครับมีนะครับผ้ารัดนะครับ ใต้นะครับคางด้วยเนาะนะครับก็นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆสร้อยคอนะครับ นี่นะครับพ่อควานกำลังนะครับมัดอยู่อีกมุมหนึ่ง ก็นะครับสำหรับผ้าตัวนี้เนาะนะครับก็จะเจาะรูด้วยนะครับเป็นนะครับมุมนี้นะครับเวลาที่นะครับ ได้ใส่นะครับ แยงนะครับบนหลังช้างนะครับเวลานะครับรับนักท่องเที่ยวนะครับหรือนะครับมีพิธีการงานสำคัญนะครับก็นะครับ สามารถนะครับแกะนะครับตรงที่นะครับเราจะนะครับใส่เชือกนะครับประโคนนะครับเพื่อรัดกับแยงช้างได้ด้วยนี่นะครับตรงนี้แกะออกได้ นะครับก็เป็นนะครับตีนตุ๊กแกติดอยู่นะครับ ก็นะครับจะสอดเชือกประโคนเข้าตรงนี้แล้วก็รัดนะครับตัวคุณยายนะครับโดยที่นะครับ ใส่ผ้านะครับแล้วก็ใส่แยงช้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดผ้าออกเนาะนะครับก็ นะครับถือว่านะครับเหมาะสมนะครับกับการใช้งานเนาะนะครับก็นะครับเน้นความสวยงามนะครับพร้อมกับใช้งานจริงได้ด้วยนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับใส่ไป3ชิ้นแล้วนะครับผมมีนะครับผ้าคลุมหัวนะครับสร้อยคอนะครับแล้วก็นะครับผ้าคลุมตัวเนาะนะครับต่อไปนะครับมาดูนะครับ ผ้าคลุมข้อเท้านะครับทั้ง4เท้าเลยเนาะนะครับ นะครับผ้าคลุมข้อเท้านะครับ ทั้ง4ข้อเลยนะครับผม นี่ครับ ก็นะครับใส่รัดอย่างนี้นะครับก็จะมีตีนตุ๊กแกติดนะครับหัวท้าย นะครับก็นะครับจะไม่หลุดเนาะนะครับ ก็นะครับถ้าเป็นน้องช้างบางเชือกนะครับที่ไม่เคยใส่เนาะนะครับก็จะนะครับใช้งวงดึงออกเลยเนาะนะครับแต่สำหรับนะครับช้างบางเชือกที่ผ่านการนะครับใส่เนาะนะครับหรือเคยใส่ก็นะครับจะชินๆนะครับจะไม่มีปัญหานะครับผม นะครับดูอีกข้างนะครับ อันนี้เป็นแค่ขาหน้าเท่านั้นนะครับโมโมนะครับ ชุดสวยมากๆเลยนะครับ ก็นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่รุ่งทิวานะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ที่นะครับได้มอบชุดสวยๆให้กับคุณยายบัวลอยของเรานะครับผมก็นะครับคุณยายจะได้มีชุดสวยๆนะครับ ใส่ออกงานนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็นะครับช่วงออกพรรษานะครับที่จะมาถึงนะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีงานนะครับ ทางพิธีกรรมนะครับ งานนะครับ ภายในหมู่บ้าน งานรวมตัวรวมกลุ่มเนาะนะครับ น้องช้างของเราก็จะได้ใส่นะครับ ไปอวดกับเพื่อนๆได้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ขาหลัง นี่นะครับ คุณยายของเรานิ่งมากๆเลยนะครับ ยืนกินอย่างเดียวนะครับ ให้พ่อควานนะครับ ใส่แบบนะครับ ง่าย ๆเลยเนาะนะครับ ก็อย่างที่ทราบๆนะครับ ถ้าเป็นบางเชือกนะครับ ก็นะครับงวงนี่แหละครับ จับดึงเลย นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น โอ้นะครับ ก็นะครับ ถือว่าเป็นนะครับชุดที่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โดยนะครับ เฉพาะกับคุณยายนะครับ เหมาะมากเลยเนาะนะครับ คุณยายนะครับ น้องช้างนะครับ สีผิวดำด้านนะครับ บวกกับนะครับ ผ้าสีเหลืองนะครับ แถบสีแดงนะครับ มีลูกไม้สีทองนะครับ ก็นะครับ ตัดกันมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับนะครับชุดนี้เนาะ นะครับ ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่านะครับเป็นนะครับ ผู้นะครับห้อยนะครับ ข้างหัวนะครับ หรือนะครับก็นะครับ จะดูคล้ายๆกับนะครับ ตุ้มนะครับ ตุ้มหูเนาะนะครับ เราจัดระเบียบก่อน นะครับพ่อควานลองจัดนะครับ ข้างหน้าให้มันตรงๆนะครับ เนี่ยผ้านี่นอนี่นะครับ ชุดก็นะครับจะออกมานะครับ ในรูปแบบประมาณนี้นะครับ โอเคพอแล้วครับพ่อควานเสร็จแล้ว ดึงฝั่งนี้นิดนึง มันจะได้อยู่ตรงกลางโอเคครับผม นะครับ ก็นะครับ สวยงามนะครับ ก็ชุดก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับโอ้โหนะครับไว้ใส่ออกงานได้เลยนะครับ ชุดสวยเหมือนถ้าเป็นนะครับการ์ตูนก็นะครับ เจ้าหญิงดิสนีย์เนาะนะครับแต่ดูไปก็นะครับ อาจจะนะครับดูเหมือนนะครับ น้องช้างอินเดียเนาะนะครับ ที่มีชุดสวยๆเครื่องประดับสวยๆนี่นะครับ ก็ชุดนะครับของคุณยายบัวลอยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยนะครับผม นี่นะครับนี่ นะครับ มองข้างหลังก็นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเนาะนะครับ นะครับ ก็ถือว่านะครับครบชุดเนาะนะครับ มีนะครับผ้าคลุมหัวนะครับ ผ้าคลุมตัวนะครับ บวกสร้อยคอนะครับ รวมทั้งนะครับ ผ้านะครับใส่นะครับข้อเท้าทั้งสี่เท้านะครับ แล้วก็นะครับมีพู่ห้อยเนาะนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับดูข้างหน้านะครับ ดูข้างหน้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับคุณยายบัวลอยของเรานะครับ ดูๆไปก็นะครับเหมาะกับชุดนี้มากๆเลยนะครับนะครับ ยังไงก็ต้องกราบนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับ ลุงทิวานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นะครับสนับสนุนนะครับ support นะครับ ชุดนะครับให้กับคุณยายบัวลอยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยเนาะนะครับ ก็นะครับ ที่มอบชุดสวยๆให้กับคุณยายนะครับ ให้มีเหมือนกับเพื่อนๆนะครับ จะได้ใส่นะครับ ออกงานนะครับ พิธีการนะครับ ออกงานสำคัญได้นะครับ จริงๆนะครับ ชุดนี้ใส่ออกงานได้ทุกงานเลยเนาะนะครับ เป็นชุดที่นะครับ สวยงามแล้วก็เหมาะกับคุณยายมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับนะครับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องคุณยายบัวลอย Family ให้ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับลาก่อนกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ